ล่างสุดล่างสุดเลยล่างสุดล่างสุดมันเอาไปแล้วมันเอาไปแล้วขึ้นบันไดแล้ว
เอ้ยพี่แบงค์โอ้จริงๆพี่แบงค์
ตายตายตายพี่เมื่อกี้พี่วิ่งขึ้นไปได้ไงวะ
ผมยังงง
อ้าวอ้าวอ้าว เอาแล้วไง
อ่า
ตาย เพื่อนตาย
อย่าเอาคลิปกูไปลงเลยนะ
คนยังไม่ตื่นไงถึงเขาไม่ดูเราก็อาคลิปลง
อยู่คนอยู่ตรงไหนอ่ะ
อ๋อต้องดู MMFK ของผมใช่ไหมคุณไบร์ท
ลืมใส่กระสุน
ใช่ไหมคุณไบร์ท มันต้อง MMFK ดีกว่าที่ผมยิง
ตาย
ผม
คุณแบงค์ผมว่าผม
อ้าวอ้าวใครยิงอ่ะใครยิง
คงอัดคลิปถ่ายหน้าตัวเองไม่ได้หรอก
ตายยิงกูเลยตายครับ
แอบไปได้มันอยู่ไหน
ไหนพี่แบงค์มันบินได้
แล้วคุณมอสเก็บของผมมาแล้วใช่ไหมตรงโล่ไม้อ่ะกูรู้วิ่งผ่าน
นัดตรงไหนวะ
โอ้
ซ้ายมือ
ย จะตายหาแล้วช่วยหน่อย ตาย ไอ้น้ำของที่ฟาร์มเลยนะ
เฮ้ย
ได้ตามเก็บของก่อนค่อยไปฟาร์ม
ได้
ดีเอ็ก2 อัน แล้วก็
เย็ดเย็ด
ตายยัง
เย็ดคลิปนี้แม่งยังรอกูเกือบตาย
แล้ว
นั่นไงต้นไม้นี้นี่เอง ตรงนี้นี่เองจึ๊บจึ๊บมีหลายอันเว้ย
ไอ้ย่า
อ้าวอะไร
ผมก็มี
มีไลท์ทวิตด้วย
อยู่ก็มีในสันไลอ้าวมีหลายอันเว้ยอ้าวเอาเข้าไป
ผมมีหลายอันเลย
กูมีหลายอัน
กูมีหลายอันเลย
อ้าว มีหลายอันเว้ย
กูมีหลายอันเลย
เฮ้ย เฮ้ย
พี่มอสผมลงทิ้งให้แล้วนะ
เฮ้ย
พี่ลองเฝ้าให้อยู่
เฝ้าไว้ ไปเกิดแล้ว
นี่ด้วยความโหดเก็บเป็นหนึ่งครับ ไอชีวัน
เหลืออีกหนึ่งเหลืออีกหนึ่ง
เอ้ย ทำเป็นฝรั่งไว้ได้เย็ดเป็ด
สุดยอดเลยเพื่อน
แบงค์ลิงให้หน่อย ยิงฟ้า
อยู่ก็มีในสันไล โอ้โห
ตรงนั้นแหละต้นไม้นั่นแหละ
ตายสองครับกระสุนหมดพอดีครับโอ้โหด้วยความโหด
เย็ดเค ตรงนั้นแหละแต่งเต็ม
ตายตายหนึ่ง
แล้วใครอยู่ข้างบนนักหนาเนี่ยมีโอ้มีคน
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยกูแม่งมีสามคน
เถื่อนต้องใช้เอคอก แบงค์ใจเย็น
ตาย เยอะสอง
นี่อยู่ข้างล่างวะ
เล่นที่ไหนกันอะ
ไปเอา
ไลฟ์ไลฟ์
เนี่ยผมมีตัวอยู่ตมอ
โอ้ยสัตว์
ภาพ500เองครับเอาเขียว
ตายคิดว่าจะ เว้ย
ไปทำตัว
ไอสัตว์
ไปละ
เออพี่มอสถาม
ไม่ก็มันมีสองนะ
แกตแพทไม่เกี่ยวกับปิดเทอมเปิดเทอมพี่
เก็ตแพทไม่เกี่ยว
แบงค์มันมีสองระวังนะ
มีสาม
พี่แบงค์ร่วง
เฮ้ย ตายตาย
โอ้ผมทำไม
แพ้โฟนเหรอ จะล่วงแล้วนะ
นี่นั่งยิงนั่งยิงเป็นไง
ไอ้มงคลเนี่ย
แบงค์
โอ้ยแบงค์ผมตายว่ะ
ร่วงหนึ่งเปล่าไม่แน่ใจครับ ลวงมีลวง โอ๊ยโอ๊ย
หมด
พี่แบงค์
ตาย military ไอ้สัตว์ มันแต่งเต็มหนีเข้าไปในพุ่มแล้วคุณบอล
ไปแล้ว
ตายตายตาย